สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนดาวน์โหลด and install โปรแกรม AnyDesk และ TeamViewer เพื่อใช้ในการ Remote Support กันค่ะ เริ่มที่การกดลิงก์เพื่อดาวน์โหลด ค่ะ ลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดเราจะใส่ไว้ใต้ description ค่ะ หลังจากกดลิงก์มันจะทำการดาวน์โหลดให้อัตโนมัติ ทุกคนสามารถเลือกกดที่ Open File หรือถ้าหากหาไฟล์ไม่เจอสามารถเลือกกดช่อง Search ด้านล่าง และพิมพ์ชื่อโปรแกรมเพื่อค้นหา นั้นเลือกกดที่ Run as Administrator เพื่อรันโปรแกรมได้เลยค่ะ รอสักพักหนึ่งหลังจากขึ้นหน้านี้ให้กดที่ Install AnyDesk ติ๊กถูกเอา Install AnyDesk Printer ออกและกด Accept and Install ได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากเข้ามาที่หน้านี้นะคะ กดไปที่ New Session ด้านบนซ้ายค่ะ ค่ะและนำตัวเลขตรง Your Address อะค่ะ ส่งไปให้ทีม ไอ ที ได้เลยค่ะ สำหรับโปรแกรมถัดไปก็จะเป็น TeamViewer ค่ะ เริ่มจากการกดเข้าไปที่ลิงก์เพื่อดาวน์โหลดค่ะ เลือกระบบปฏิบัติการที่คุณใช้อยู่ เลือกที่ TeamViewer Quick Support ค่ะ เลือกดาวน์โหลดที่ หกสิบสี่ บิต ค่ะ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้กดที่ Open File ค่ะ หรือถ้าหากหาไฟล์ไม่เจอให้กดที่ช่อง Search เพื่อทำการพิมพ์ชื่อโปรแกรมและค้นหาค่ะ กดไปที่ Run as Administrator ค่ะ หลังจากนั้นติ๊กถูกในข้อ I accept แล้วกด Continue หลังจากขึ้นหน้านี้นะคะ ให้นำตัวเลขที่ Your ไอ ดี อะค่ะ ส่งให้ทีม ไอ ที ได้เลยค่ะ